ปัจจุบันค่ะหลาย ๆ ประเทศในโซนของยุโรปเอง ถึงแม้ว่าจะมีการประกาศภาวะล็อกดาวน์แต่ก็ไม่อาจสามารถควบคุมตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องได้นะคะหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของเยอรมนีนั่นเองค่ะ มีการเปิดเผยนะคะว่าทิศทางของการควบคุมโควิด -19 ในเยอรมนีนั้นดูเหมือนว่าจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรแล้วค่ะ หลังจากที่มีการประกาศมาตรการล็อกดาวน์รอบล่าสุดนะคะโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นั้นเพิ่มขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจะมีความเข้มข้นในเรื่องของการประกาศภาวะล็อกดาวน์นะคะ ซึ่งทางด้านของนายกรัฐมนตรีอังเกลาเมเคิลได้เรียกร้องให้กับชาวเยอรมนี มีความเข้มงวดในการปฏิบัติตามกฎระเบียบที่มีการประกาศล็อกดาวน์นะคะ โดยสถาบันโรเบิร์ตคอชหน่วยงานป้องกันและควบคุมโรคของเยอรมนีเปิดเผยว่า ค่าเฉลี่ยผู้ติดเชื้อรอบ 7 วันต่อประชากร 100,000 คนในสุดสัปดาห์ที่แล้ว เพิ่มขึ้นเป็น 166 คน ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนั้นก็จะทำให้ทางด้านของเยอรมนียังคงบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์ต่อไปนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้ค่ะมีการเปิดทางให้รัฐบาลกลางนั้นสามารถกำหนดเวลาเคอร์ฟิวตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึงตี 5 ในเขตต่างๆที่พบผู้ติดเชื้อเกิน 100 คนต่อประชากร 100,000 คน 3 วันติดต่อกันนะคะเหมือนว่าสถานการณ์จะไม่ค่อยสู้ดีค่ะ ส่งผลทำให้ทิศทางของการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นในโซนยุโรปนั้นก็ค่อนข้างเปราะบางค่ะ
กับยุโรปยังไม่ค่อย